สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่ผู้สู่คนนะครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วปุ๊ชาแนลนะครับ วันนี้ เป็นวันเสาร์นะครับ คือวันเสาร์ โอ้ยบอกบ่ค่อยชัด วันเสาร์แล้วก็เป็นเมื่อ ช่วง เทศกาลแล้วหน้าหนาวเลยพี่น้อง ลมหนาวก็เริ่มเข้ามาแล้วบัดนี้ลมหนาวเริ่มเข้ามาตอนนี้บรรยากาศก็โอเคเย็นสบาย ผมมักเป็นคนที่มักหน้าหนาวเลยพี่น้องไผมักหน้าหนาวคือผมเนี่ย <laughs> แต่ผมเนี่ยเป็นคนมักหน้าหนาวครับ โอ้เดี๋ยวเด้อ กล่องสั่น โอเค เป็นคนที่ชอบฤดูหนาวมาก เพราะว่า หน้าหนาวนี่มันมีอย่างหลายอย่างไหมพี่น้องมันได้ใส่ผ้าห่มมันได้ใส่เสื้อหนาๆได้แต่งตัวแบบเวอร์ๆอย่างสิเด้พี่น้องมักเด้ข่อยมักแฮง <laughs> เป็นจังไดล่ะเนาะกินข้าวแล้วบ่กินข้าวเย็นกันหรือยังครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาจะ 2 ทุ่มแล้ว ตอนนี้คือเวลาที่ผมกำลังจะเข้างานนะครับ อันนี้ก็คือสถานที่ทำงานนะครับ ข้างหลัง อันนี้คือหม่องนั่งเล่นข้างหน้าร้านนะครับ เดี๋ยวผมจะพายางไปเบิ่งข้างหน้า เดี๋ยวเด้อ นะครับ นี่คือข้างหน้าของหน้าร้านนะครับ อันตอนนี้เขากำลังประชุม <laughs> นี่ นะครับ หน้าร้านของเรา หน้าร้านที่ผมเฮ็ดงานอยู่นะครับ บัดนี้ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตของอาร์มชุติมาเห็นบ่พี่น้องข้างบน วันที่ 16 ตุลาคม 16 ตุลาคมก็เป็นอาร์มชุติมาด้วยพี่น้อง แล้วก็เมื่อวันที่ 4ที่ผ่านมาก็เป็นท็อปมอซอกับพานไปเรียบร้อยแล้วก็ เหลือต่อไปก็จะเป็นคอนเสิร์ตของอาร์มคอนเสิร์ตนี่คงสิแบบ ใหญ่เพราะว่าอย่างหนึ่งน้องอาร์มเพิ่นเป็นคนที่เก่งเป็นผู้หญิงที่เก่งสามารถแต่งเพลงก็ได้หยังก็ได้เด้แม่นบ่ล่ะฮ้องเพลงก็ม่วนจังซี้แต่งเพลงให้ลำไยจังซี้เห็นบ่พี่น้องนั่นล่ะเพิ่นก็เลย อันนี้ เพิ่นก็สิมาเพราะว่าเจ้าของห้างก็จ้างเป็นคอนเสิร์ตนะครับ นี่ล่ะพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวพาไปดูบริเวณด้านข้างนะครับ อันบริเวณด้านข้างบัดนี้มันสิเป็น หม่อง นั่งกินข้าวนะครับ ทางพู้นข้างหลัง มื้อนี้แต่งตัวแบบเวอร์แฮง <laughs> รับลมหนาวพี่น้อง โอ้ มันมืดอยู่เลยเนี่ย เออ ตรงข้างเนี่ย อันนี้ก็เป็นบริเวณซ้อมเต้นนะครับ ข้างหลังตรงพู้นที่ผมมาดูๆ ผู้ใดที่เคยเห็นคลิปเก่าๆ อ่ะ สิเห็นผมมาซ้อมเต้นบริเวณตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นหม่องโล่ง แล้วก็พี่น้องอยากจะบอกว่าลมมันเย็นสบายแฮงพี่น้อง ลมเย็นสบายมากนะครับ ลมเย็นแบบมากๆ เลย รู้สึกสบายมากเลย โอ้ แพนกล้องหลาย เดี๋ยวคนก็สิเวียนหัวอีกเนาะพี่น้อง อย่าเพิ่งเวียนหัวเด้อ <laughs> นี่ โอ้ หน้าข่อย บัดนี้เดี๋ยวเร็วๆ นี้จะไปทำศัลยกรรมเด้พี่น้อง บ่ยอมเฒ่าดอกเด้อ ข่อยสิบ่ยอมเฒ่าเด้ ข่อยก็สิไปเฮ็ดนู่นนี่นั่นให้หน้าข่อยมันแบบนี้ขึ้นอีกเด้ ค่อยเบิ่งโลด <laughs> เร็วๆ นี้ทำแน่นอน มื้อนี้ วันนี้วงแพรวพราวเพิ่นก็ไปทำการแสดงอยู่อันนั้นเด้อ อยู่อำเภออิหยังบ่ฮู้อะ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด ใกล้ๆ นี่ แต่เสียดายที่บ่ได้ไป เพราะว่าหยัง เพิ่นเลิกเที่ยงคืน ถ้าบ่เลิกเที่ยงคืนน่ะ สิแวะไปหาอยู่ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ เพราะว่ามันร้อยเอ็ดจากยโสนี่ มันประมาณ 50 โล 60 โล บ่เกินนี่ ซึ่งมันไปหากันได้อยู่แล้ว ถ้ามันไกลๆ นะพี่น้อง แต่บังเอิญเพิ่นน่ะเลิกเที่ยงคืน ก็เลยบ่ได้จ่อย <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ก็สิเดี๋ยวหาโอกาสไปอีกคือเก่า สิหาโอกาสไปอยู่แหละ ไปหาไอ้เผิ้ง ไปหาหยังสิ พอได้เล่นบ่ได้ม่วนเนาะ ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มแล้วนะครับ ทุกคนก็จะเริ่มเข้ามาทำงาน ตอนนี้พนักงานเริ่มมากันแล้ว โอ้ย เมื่อย ตอนนี้ก็อีกจักหน่อยนี่ก็เดี๋ยวสิเป็นวงขึ้น โอ้ โอ้ ลม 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 โอ้ ลม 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 <laughs> ลมแบบแฮง ลมแฮง เป็นเวลาจักหน่อยนี่สิวงขึ้น แล้วก็สิเริ่มทำงาน โอ้ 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 พายุเฮอริเคนนะ <laughs> สงสัยจะไปปักตะไคร้อีกแล้วแม่นบ่พี่น้อง ปักตะไคร้ได้อยู่บ่ <laughs> ปักตะไคร้ให้พายุไปบ่ มีอยู่บ่ บ่ค่อยจะไปไสเด้อ ช่วงนี้อาจจะต้องอยู่จั่งซี้ก่อน เพราะว่า โอ้ โอ้ ลม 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 โอ้ ลมแฮงแท้วะ ครับตอนนี้ก็จะมีน้องๆเริ่มเข้างาน ก็จะมีลิงเข้าห้องงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีลิงเข้างานเข้าหยังเลยพี่น้อง เออ ครูหนึ่งกำลังเข้างานนะครับผุน ผุนย่างอยู่ผุนผุนเออ เออนั่นเห็นบอ <laughs> เออ
แม่ไหนได้ยินแต่เสียง แม่สวัสดี
นะ
สวัสดีครับผม วันนี้มาแบบหน้าสดเลยครับ
เออ
ไม่ได้แต่งหน้าอู้คิ้วอ่ะเบอร์
วันนี้ไปไหนมา
วันนี้พอดี ไปจะย้ายห้องครับย้ายห้องไปอยู่ตึกพนักงานก็เลยยุ่งยุ่งทั้งวันเลยครับวันนี้ซื้อของโอ้โหทั้งวิ่งซื้อของเข้าโกลบอลเฮาส์สามรอบ
บ้านพัก <laughs> อ้าวสามรอบมันเป็นอย่างนี้สามรอบ
สามรอบ โกลบอลเฮาส์สามรอบครับเพราะว่า
เออ
เราต้องทำให้มันดีๆตกแต่งสารพัดสารพัดเดี๋ยวจะมีกินเลี้ยงด้วยนะครับเลี้ยงน้องๆที่มาช่วย
อ่า
มาช่วยกวาดช่วยถู
มีใครไปช่วยมีใครไปช่วย
ก็มีฝ้ายเนย แต่เนยนี่ก็คือขนาดเขาเจียไอ้หน้าต่างอะครับยังไม่ตื่น
อ๋อ <laughs> เออ <laughs> ดังมาก
ดังขนาดไหนก็ไม่ตื่นตื่นยากมากงงมาก
เอองงมากงงมาก ไม่เข้าใจว่าทำไมเนยไม่ตื่น งงมากไปเข้าไปข้างในพี่น้อง บานนี้ครับ